ทุกคนผมได้บัตรจัสตินบีเบอร์ครับผมผมกดบัตรจัสตินบีเบอร์ได้แล้วครับผม คือแบบว่าเจอกันวันที่หก พฤศจิกายนนะครับทุกคนสบายดีไหมพี่ฉาตพี่ชาตสวัสดีครับพี่เข้มสวัสดีครับเอาพี่ยงของมันนไะ ทุกคนผมกดบัตรจัสตินบีเบอร์ได้ผมไปกับเคมาสวีครับทุกคนอคือแบบได้อะ่ะ อแกแกยอดนักกดอ่ะมันไม,ไม่ใช่ง่ายน่ตำแหน่งหลังจากที่อุ้ยยุงกัดหลังจากที่แกเป็นยอดนักไลฟ์แล้วเนี่ยแกยังเป็นยอดนักกดอีกนะอยู่โลไม่คนอื่นกดให้อุ้ยบอกเขาสิโอ้โหผมก็ไม่กระดิกเหมือนกันเพื่อนขอผ,ผมไม่กระดิก hey. เลยคือมันคือคนกดเยอะมากอ ได้บัตรลานจอดรถใช่ไหมใช่บัตรลานจอดรถไปโบกรถให้จจสตินบีเบอร์ทำไมโอ้ตายตายตายเดี๋ยวเพื่อนเเพื่อนซื้อซื้อเสื้อซื้อเสื้อซื้อเสื้อจจสตินไปฝากนะใส่ไปดูกันโอเคไหมโอเคครับเพื่อนสั่งที่ไหนครับโอเคเดี๋ยวไม่เดี๋ยวสั่งให้เลยพราะเราเป็นสาวกบีเบิร์ อืมโอเคโอเคเพราะทุกวันนี้ไลฟ์สไตล์เนี่ยก็มาจากเลฟเฟอร์เต่างๆเนี่ยก็มาจากมาจากจัสตินบีเบอร์อู้วูชงให้แล้วมึงไม่ไปทางอื่นละอะไรนะชงใหม่เลยออไม่ใช่มึงพูดว่าไลฟ์สไตล์เออมึงพูดมาเกินมาใหม่เอ้ทุกไลฟ์สไตล์เราหรือว่าทุกวันนี้อะได้มาจากจัสตินบีเบอร์ได้มาจาก แจ็สวอนจะเป็นแฟนกันได้บออะไรไม่ให้คนอิจฉาเล่นนะครับมาไลยให้คนอิจฉานะครับใช่ครับเราสองคนได้บัตรแล้วครับนนนอนเราสองคนจะไปดูไอ้ u จ t สวอนจะเป็นแฟนกันได้บอสจิงตรงน้ำทชคอ่าล่ะโอเคครับทุกคนแค่นี้แหละครับผมไปแล้วอะไรวะวันนั้นเราต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลยอ่ะ เราตื่นเต้นหรออืมทางานไม่เป็นไรเราต้องขอคิวไว้โอเคเราจะ okay, ไป,เ,ปเดียวเพื่อนต้องมาซ้อมร้องเพลง j จ s สตินบีเบอร์นะโอ้โหเธอเธอเอ้ยฉันเปิดคอนเสิร์ตตอนฉันตอนฉันกดบัตรอ่ะฉันเปิดสามรอบแล้วเนี่ยอืมแต่ฉันก็ยังร้องไม่เป็น คือจริงอ,ะอะ่ะเราอยากจะไปดูแฟนแจสตินบีเบอร์เพราะเขาบอกว่าสวยมากสวยเหรอเขาเป็นแฟนคลับมาก่อนนะผมดูในทิกต o อกเอ้ยอย่างนี้เราเป็นแฟนคลับเราก็มีร้นนะเราอาจจะได้เป็นแฟนแจสตินบีเบอร์ก็ได้นะมุ้ยจริงปะแกจริงสิ <laughs> โอเคโอเค ไปแล้วทุกคนโอเคมาแจ้งข่าวครับว่าผมได้บัตรจ u ส t ิ n บี e b e r แล้วกอลีกอลีแมนยูไนเต็ดแล้วก็ไปดูแมนยูกันเรามีบัตรไปดูแมนยูแล้วกอลีกอลีแมนยูไนเต็ดเมื่อคืนเสมอเราก็ไม่อายเท่าไหร่โอเคบายบายเพื่อนไว้เจอกันจัสตินบีเบอร์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ราชมังคลานะครับผมราชมังคลาบายบาย